ร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา อกรอศ ที่ลานกิจกรรมชั้น สาม ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการจัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพกำลังคนอาชีวศึกษา เพื่อรองรับอุตสาหกรรมบริการความงามภายใต้คณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา อกรอศ ศูนย์บริหารเครือข่ายเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ซี วี เอ็ม และศูนย์ความเป็นเลิศทางการศึกษา Excellence Center กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีความงาม โดยมีนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมมอบโล่และเกียรติบัตรผู้สนับสนุนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีความงาม โดยมีดรธีรนันท์มานีรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการทั้งภาครัฐและเอกชน กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีความงาม สมาคมต่างๆ นักเรียนสารพัดช่างและประชาชนเข้าร่วมโครงการ ภายในงานมีกิจกรรมบนเวที สร้างแรงบันดาลใจในอาชีพความงาม จุดประกายอาชีพในตัวคุณโดยเครือข่ายสถานประกอบการ สมาคมภายใต้อกรอศกลุ่มอาชีพเทคโนโลยีความงาม นิทรรศการแนะแนวอาชีพและเวิร์กช็อปฟรี หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นหลากหลาย บูธแสดงสินค้าด้านความงาม สาธิตการสักคิ้วและการสักปาก ธนาคารออม